สวัสดีครับช่อง leeming Show นะครับ ตอนนี้เก้าโมงครึ่งนะฮะเหลือเวลาสิบชั่วโมงนะครับสำหรับฟุตบอล นัดสำคัญครับของไทยในกลุ่ม สี่ คัดไปบอลโลก รอบที่สามใครจะผ่านตามเกาหลีใต้ไประหว่างไทยกับจีนนะครับ สถานการณ์ของจีนนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยจะเจอเกาหลีใต้แข่งก่อนเราหนึ่งชั่วโมงครึ่ง นะครับก็เกาหลีเข้ารอบไปละสิบสามคะแนนส่วนจีนมีแปดคะแนนครับนะลูกได้เสียบวกหนึ่งไทยมีห้าคะแนนลูกได้เสียลบสองนะครับสิงคโปร์มีหนึ่งคะแนนตกรอบละ เราต้องลุ้นให้เกาหลีใต้ชนะจีนให้ได้ก่อนนะครับถ้าไม่ชนะเรา เตะแล้วก็เก็บเสื่อม้วนผ้าเลยแฟนใน ราชมังคลากีฬาสถานก็จะกร่อยนิดนึงนะแต่สุดท้ายเราก็ต้องถล่มชนะสิงคโปร์ให้ได้นะครับ ทีนี้เรามาดู สถานการณ์ก็พูดง่ายๆว่าถ้า จีนแพ้ หนึ่งศูนย์ นะครับ ศูนย์หนึ่ง เรานะครับต้องยิงสามลูกโอ้โห ง่ายไหมไม่ง่ายนะครับถ้าจีนแพ้ สองศูนย์ เรายิง สองศูนย์ ชนะ สองศูนย์ นะครับ ถ้าจีนแพ้ สามศูนย์ เราก็ยิงลูกเดียวก็พอนะครับอ่านี้เป็นโจทย์ง่ายๆนะฮะ มาซาตาดะอิชิอิไม่มีปัญหาผู้บาดเจ็บนะครับอาจจะ rotation ผู้เล่นบางตำแหน่งเขาบอกว่าปฏิวัติคำไหมกลับมาละนะครับเดี๋ยวดูจะมีเมสซี่เจลงเป็นตัวจริงไหมนะครับ ส่วนหน้าเป้ายังคงน่าจะเป็นสุภชัยใจเด็ดส่วนท่านมุ้ยนะครับ ธีรศิลป์แดงดาอาจจะเปลี่ยนนะครับลงมาเป็นดาบสำคัญในสิบห้านาทีสุดท้าย สิงคโปร์มีข่าวไม่ดีมาอีกแล้วนะครับเพราะว่าหัวหน้าผู้ฝึกสอนอย่างชิโตมุโอกุระนะครับกุนซือชาวญี่ปุ่นติดโควิดนะฮะ แต่ว่าผู้เล่นก็ไม่มีปัญหาอะไรสองพี่น้องอิกซานอีราฟานฟันดี้นะครับนะ ก็จะ อยู่ในสนามช่วยทีมสิงคโปร์นะครับเขาเล่นให้กับ บี จี ปทุม สถิติไทยเราเหนือกว่าเยอะนะครับเจอกันหกสิบห้าครั้งชนะสามสิบเก้าเสมอสิบห้าแล้วก็เราแพ้สิงคโปร์สิบเอ็ดครั้ง เจอล่าสุด ที่บ้านเขาครับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเราบุกไปชนะ สามหนึ่ง นะครับเป็นเกมสุดท้ายของมาโน่โพกิ้ง ก่อนจะเปลี่ยนให้มาซาทาดะอิชิอิทำหน้าที่แทน ห้าเกมหลังที่เราเล่นในบ้านเจอสิงคโปร์เราชนะได้ทั้งหมดแบบไม่เสียประตูนะครับแต่ครั้งสุดท้ายที่สิงคโปร์บุกมาเยือนไทยแล้วไม่แพ้ก็คือเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด เกมอุ่นเครื่องเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ นะครับที่นี่ราชมังคลากีฬาสถาน วันนี้ ระวังเรื่องฝนนะครับพยากรณ์อากาศไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ครับเขาบอกว่ากรุงเทพจะเจอฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะถ้าฝนตกขึ้นมาเนี่ยนะครับ โอ้โหรูปเกมเราอาจจะแม่เล่นยากขึ้นนิดนึงแต่เขาก็เล่นยากครับอย่าไปอ้างเอิงอะไรมากมายแต่สำคัญยิ่งกว่าครับ รอดูว่า ผลของจีนกับเกาหลีใต้นะครับในช่วงเราเตะไปได้สัก ครึ่งชั่วโมงเนี่ย เสียงนกหวีดดังแผลดนะเราก็จะรู้ละว่าเราต้อง เล่นอย่างไรนะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้แฟนบอล เต็มความจุละราชมังคลากีฬาสถานเตรียมร่ม นะครับเสื้อกันฝนไปด้วยนะฮะโอกาสเจอสูงทีเดียวเชียวลีมิงไม่ได้เข้าไปเชียร์นะครับ วันนี้จะไปงานปูนยาแนวตาจระเข้นะครับเดี๋ยวขอใส่หมวกสปอนเซอร์ใหญ่ของลีมิงหน่อยเอาหมวกไปด้วยนะครับเสื้อกันฝนร่มนะฮะเจอ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละลีมิงว่ากลางคืนนี่น่าจะโอกาสสูง นะครับขอให้ผล เกาหลี ซอนฮึนมินยิงชนะจีนก่อนแล้วจากนั้นเป็นหน้าที่ของนักเตะไทยหน้าที่ของกุนซือและหน้าที่ของกองเชียร์ชาวไทยที่จะให้กำลังใจสุดฤทธิ์นะครับให้ แรงเชียร์เป็นแรงบันดาลใจแรงกระตุ้นให้นักเตะไทย หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนของสิงคโปร์ แม่ก็ drop ลงไป แต่อย่าหวังนะครับว่าจะยิงประตูเยอะแบบเกาหลีนะฮะ เจ็ดลูกนี่ไม่มีทางนะครับโอเค ขอได้รับความขอบคุณจากช่อง leeming Show นะครับวันนี้ขอบคุณนะครับบายบายปูนปูนชักกระชึกชักกระชึก สวัสดีครับพี่
Sorry ass D J.